สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ก็รายการนี้นะครับ เป็นคลิปนะฮะที่ทำรายการเกี่ยวกับการรักษา หมอนรองกระดูกนะครับ ในหลายส่วนของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ ก็จะมี ท่าบำบัดนะครับในการรักษาซึ่งเห็นผลชัดเจนนะครับ แล้วก็มีหลายท่านที่นำไปทำแล้วเนี่ยก็มีอาการที่ดีขึ้น ใครทำสำเร็จก็หายครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับหลายๆท่านด้วยนะครับ ที่นำไปทำแล้วก็ประสบความสำเร็จหายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเนาะโอ้โหดีใจมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามันทรมานนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงหลักการในการทำนะครับ เพราะหลายๆท่านเนี่ยก็ ทำแล้วยังไม่สำเร็จสักทีนะครับ ก็มีหลายสาเหตุเนาะ ซึ่งสาเหตุหลักๆเลยก็คือ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ก็คือไม่สามารถหลบหลีกเลี่ยงงานประจำที่ทำได้นะครับ เพราะสาเหตุที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังหรือคอทับเส้นเนี่ยมันเกิดจากงานประจำหรือว่ากิจวัตรประจำวันที่เราทำอยู่นะครับ มันจึงส่งผลให้เรานั้นหายยากครับ เช่น คุณเป็น ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการขับรถ ใช่ไหมคุณที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะคุณขับรถนานอย่างเช่นขับแท็กซี่ เงี้ยครับหรือขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถบรรทุกหรือว่าขับ เรือหรือว่าจะเป็นรถไฟอะไรก็ตามที่คุณนั่งขับยานยนต์พาหนะนั้นๆนะครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงครับติดต่อกันอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะหายไวมันก็มีน้อยนะครับ เพราะว่าการที่คุณนั่งขับแล้วมาส่งผลเป็นมากขึ้นใช่ไหม มันก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปนะครับ คุณทำงานมากกว่าที่จะรักษานะครับ มันก็หายช้าครับ แต่ถ้าเกิดคุณรักษามากกว่าทำงาน มันจะหายไวครับแค่นี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดคุณหลบหลีกเลี่ยงงานที่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง จัดลักษณะร่างกายของคุณใหม่นะครับ เวลาคุณนั่งขับรถหรือนั่งนานๆนั่งอะไรก็ได้นั่งออฟฟิศนั่งอะไรเนาะ อย่าไปนั่งหลังค่อมอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณนั่งหลังค่อมอย่างนี้คุณจะเป็นมากนะครับ คุณจะต้องนั่งหลังตรงครับ นั่งครึ่งก้นหลังตรงขยับไปข้างหน้าครับ ให้เบาะเหลือครึ่งก้น แล้วก็หลังตรงไว้เดี๋ยวผมให้ดูนะ อย่างนี้นะครับอุ้ยคุณก็ขยับไปครึ่งก้นนะครับ แล้วนั่งหลังตรงไว้อย่างนี้นะครับ นั่งขับรถนั่งอะไรก็นั่งหลังตรงนะครับ คราวนี้พอถึงจุดระยะเวลาที่นานเกินไป มันจะเลย2ชั่วโมงอยู่แล้วคุณก็ลุกครับลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็บริหารท่าที่ผมสอน นะครับ บริหารท่าที่ผมสอนลงมาเลยครับ คุณอาจจะจอดรถที่ปั๊มหรือคุณจะอะไรก็ตามนะครับ คุณลงมาจากรถแล้วก็ทำท่าที่ผมสอน อย่าให้มันเลย2ชั่วโมงเวลาคุณขับอะไรก็ตามนะครับ หลายคนบอกผมจะไปลงยังไง ผมอยู่บนรถไฟ <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ขับรถไฟเนาะก็ไม่เป็นไรครับคุณก็ทำท่านั่งที่ผมสอนไปนะครับ คุณก็นั่งอยู่บนที่ขับรถไฟคุณนั่นแหละนะแล้วคุณก็ นั่งแล้วก็ทำมีท่าสอนท่านั่งทำไปแล้วนี่เนาะเข้าไปดูนะครับ หลายคนก็บอกผมจะลงไปได้ยังไงล่ะครับพี่ผมอยู่บนเครื่องบินเลยผมเป็นกัปตันโอ้โหนี่หนัก ก็ทำท่าที่ผมสอนครับก็ยืดขาไปแล้วก็นั่งทำก็ได้ นะครับแล้วแต่นะครับคุณจะต้องหาวิธีที่คุณรักษาตัวคุณไปด้วยในการทำงานไปด้วยพร้อมๆกันมันจะได้หายไวๆนะครับเพราะหลายคนก็บ่นมาเยอะนะครับโอ้ยไม่หายสักทีเลยครับจ่าผมทำยังไงผมก็ไม่หายสักทีผมได้แค่เบา เบาก็ยังดีกว่าไม่เบานะครับเบายังใช้ชีวิตได้เนาะ ใช่ไหมเราก็ค่อยๆทำไปนะครับให้เวลาการรักษามันเยอะหน่อยนะครับเอาหลายคนก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่า แล้วผมทำเนี่ยผมทำมานานแล้วนะจ่าแต่ว่ามันไม่ดังสักทีเลยอะจ่ามีวิธีไหนไหมที่ทำให้มันโอกาสที่มันดังสูงหน่อยมีครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำแล้วมันไม่ดังสักทีนะฮะผมให้ท่านผู้ชมนั้นดันค้างไว้ก่อน นะครับดันค้างไว้แล้วก็ส่ายก้น นะครับ ดันค้างไว้แล้วส่ายก้นมันเป็นยังไง คือมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ผมให้ท่านผู้ชมดันค้างไว้ ดันค้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ส่ายก้นไปมาซ้ายขวาครับ ส่ายไปมาครับซ้ายขวาให้มันคอนๆครับพอมันรู้สึกคอนๆปุ๊บก็โยกครับ อย่างนี้เลยครับโยกแรงๆอย่ากั้นลมหายใจนะครับโอกาสดังมันจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นดันค้างไว้ก่อนแล้วก็ส่ายก้นไปมา ส่ายก้นไปมาให้รู้สึกคอนแล้วก็ก้มแรงๆเลยนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยให้ท่านผู้ชมนั้นมีโอกาสทำให้กระดูกนั้นลั่นง่ายมากขึ้นนะครับหลายคนบอกทำไมต้องกระดูกลั่น กระดูกต้องลั่นครับถ้าไม่ลั่นมันก็ยากที่จะหายนะครับแต่ถ้ามันลั่นมาไหลกรึบกระดูกมันจะอ้าออกจากกันครับกรึบ หมอนรองกระดูกก็จะกลับที่เดิมนะเพราะสาเหตุหลักตอนนี้คือกระดูกมันปิด หมอนรองกระดูกกลับไม่ได้ครับมันทับเส้นเลือดเส้นประสาทเราต้องอ้ามันออกครับกรึบเพื่อให้มันกลับเข้าที่เดิมมันจะได้คลายเส้นเลือดเส้นประสาทเพราะฉะนั้นเสียงกระดูกลั่นในสำคัญมากหลายคนบอกไม่ลั่นหายไหมก็มีครับไม่ลั่นก็หายเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ดังกึด ไม่อาจจะไม่ดังกรึบมันอาจจะอืดออกมาเองครับอืดออกมาเองก็เป็นได้ครับหลายๆคนก็เป็นหลายคนก็ทำได้นะทำสำเร็จ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับ คำว่าใจเย็นๆครับใช่ครับสิ่งนี้สำคัญเลย เพราะในการทำท่าผมเนี่ยอย่างแรกที่คุณจะต้องเจอคือความเจ็บปวด ที่เพิ่มขึ้นนะครับหลายๆคนทำแล้วมันเจ็บปวดมากขึ้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแขนเรายังไม่ตรง เมื่อแขนเรายังไม่ตรงเสร็จเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าสู่กระบวนการรักษาครับมันก็เหมือนการก้มเฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณ ทำให้แขนตรงไวเมื่อไหร่ครับมันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาว่าแขนจะไปดันกระดูกออกนะครับตรงนี้ก็ต้องอดทนนะครับใช้ระยะเวลาอย่างน้อย1เดือน นะครับอย่างน้อย1เดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นผมไม่แน่ใจแต่ละคนน่าจะมีความอดทนมากแค่ไหน เพราะเวลาคุณฝึกท่าผมเนี่ย เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละ30 ครั้ง ใช่ไหม4เวลาใน1วันให้คุณเพ่งไว้ที่แขนนะครับแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงพยายามโฟกัสไปที่แขนนะครับว่าแขนต้องตรงให้ได้อย่างนี้มันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาไวขึ้นถ้าแขนคุณตรงนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ สำคัญมาก อ้าว ก็ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ถึงไหนวะ <laughs> พอดีคนรู้จักมานะฮะ คือที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม ก็ รอบๆเนี่ยจัดงานลอยกระทงครับคืนนี้นะครับเขาก็จะวุ่นวายหน่อย จะวุ่นวายหน่อยนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ทำตามที่ผมสอนนะครับพยายามที่จะ ทำมันอย่างจริงจังนะครับมีวินัยในการทำบ่อยๆนะครับอย่าไปขี้เกียจทำนะท่านผู้ชม ถ้าขี้เกียจทำเนี่ยมันจะยากที่จะหายนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ขยันทำบ่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมพยายามขยันนะครับขยันทำแล้วก็อย่าขี้เกียจทำนะครับมีวินัยในการทำนะครับทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ใช้วิธีดันแล้วก็ส่ายสะโพกที่ผมสอนนะครับทำบ่อยๆนะครับ สำคัญที่สุดก็คือต้องใจเย็นนะฮะอย่างที่ผมบอกนะมันจะเจ็บปวดมากขึ้นนะครับ พยายามฝึกให้ได้นะครับ ฝึกให้ได้4เวลาที่ผมบอกนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเช้าเย็นก่อนนอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละ30 ครั้งนะครับ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ อย่าไปฝืนจนเราแย่นะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่แขนนะให้แขนตรงให้ไวที่สุดนะครับถ้าตรงเมื่อไหร่ก็เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้แขนตรงให้ไวนะครับหลายท่านบอกว่าใช้ผ้าขาวม้าช่วยอย่างที่จ่าสอนเนี่ยไปตลอดเลยได้ไหมได้ครับเนาะผ้าขาวม้ามาพันรอบเอวเลื่อนไปที่ก้นนะแล้วก็พันนะแล้วก็เอามือจับแล้วก็ทำนะครับเนี่ยอันนี้มันก็ช่วยท่านผู้ชมนั้นทำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ใช้เทคนิคหลายๆอย่างที่ผมสอนไปนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะทำแล้วดีขึ้นนะน่าจะไปทิศทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้น ตั้งใจทำนะครับเพราะมีหลายคนที่หายอ่ะ คนที่มีอาการหนักอ่ะเช่นนอนติดเตียงเนี่ยนะครับ ยังหายได้อ่ะแล้วก็อายุเยอะซะด้วยนะ70 กว่าเนี้ยโอ้โห60 กว่า70 กว่าเนี่ยเขานอนติดเตียงเขายังกลับมาหายได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อายุไม่ถึงผมว่าสบายครับยังไงก็ต้องหายแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับอย่าไปท้อนะสู้ๆนะครับเอาใครชอบรายการผมก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนรายการผมได้นะครับตามที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนรายการมานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะตั้งใจทำนะครับมีวินัยในการทำแล้วก็สู้กับมันให้ได้นะครับอย่าไปท้อนะใครท้ออ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับอ่านคอมเมนต์เยอะๆแล้วก็ อ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับแล้วก็จะได้มีกำลังใจนะครับ สู้ๆนะ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอย่าท้อนะสู้นะครับอ่านคอมเมนต์เยอะจะมีกำลังใจนะครับบายครับ